วันนั้นอ่ะพี่อ่ะเสียไปหลายร้อยกดโหวตที่แต่เนี้ย
ใช่ เป็นพี่ที่น่ารักมากกดโหวตให้
อ่ะพี่แคนพี่แคนลุย
อะไรน้องขึ้นก่อนเลยท่อนผู้หญิงเลยท่อนฮุกเลย
ฉันนอนไม่หลับทั้งคืนจะฝืนตัวเองเท่าไร
ก็นอนไม่หลับทั้งคืน จะเป็นอีกนานแค่ไหน
อยู่กับ
อยู่กับชีวิตช้ำๆอย่างนี้ ฉันเคยมีมีเธอกอดไว้ มันไม่ชิน
มันไม่จริง
ที่ฉันต้องอยู่คนเดียว
ที่ฉันต้องอยู่ คน
อ่ะเสื้อหนึ่งตัวจะเอาอะไรแถมไหม เอาอะไรไหมขออะไรพี่แคนมาแถมไหม
กล้าขอกล้าให้อ่ะ
แถมไหม เอาอะไรเอาอะไร นับหนึ่งถึงสามไม่หมดสิทธิ์เดินลงนะหนึ่ง หอมแก้มมา หนูมีมีแฟนยังลูก อ่ะรอตัวไปถ้ามีแฟนแคนเอ้ยไม่ได้คนเมืองเพชรเขามาดูนะ
เออ ก่อนก่อนก่อนพูดถึงแฟนคุณแม่มาไหมครับ
ไม่มา
ไม่มา ถือว่ากล้าเชียร์ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยครับ มางานนี้ผมให้คนเดียว
อ่า อ่าอ่า
อ่ะ
โอ้ นี่ เดี๋ยวเธอต้องมาจ่ายฉันห้าสิบนะ
เออไม่เรียกมานะ
ฉันฉันให้เธอมา เดี๋ยวเสื้อ